เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียง
โอ้คุณลุงเดินมาจากไหน
เดินมาจากพระแสง
อะไรนะ
พระแสงสุราษฎร์พระแสงอำเภอพระแสงสุราษฎร์ธานี
อำเภอ
พระแสง
พระแสงสุราษฎร์
สุราษฎร์
ชื่ออะไรคะ
ชนะ
พร แต่เอ้ย
คุณสมพร
พรคงชนะ
ครับผม
ใช่
54
ของคุณลุงนะคะ
คุณ
ผมคือเราคนที่
สุชีพ
คุณลุงสุชีพ
คุณลุงสุชีพ สุชีพ
นามสกุลคะ
นามสกุลครับ
จงไกรจักร
จงไกรจักร
อะไรอย่างนี้นะ
ครับผม
เดินมาตั้งแต่เมื่อไหร่เอ่ย
วันที่15
เดินมาแต่วันที่15
ครับผม
เดินมา วันที่15แล้ว 15วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนี่
วันนี้21วัน20อ่ะ
วันที่ 21แล้วกะว่ากี่วันนี้
21แล้วครับ
ผมก็คิดว่าคือเพื่อนอีกคนหนึ่งอ่ะมัน ไม่อยู่อ่ะ
อ๋อ
เลยให้มูลนิธิที่ ชุมพร ไปรับมาอยู่ที่ไอ้ ตรงป้อมที่ว่า
อ๋อ
อะไรอ่ะคือมันช้ากับเพื่อน
อ๋อมากันกี่คนนะลุง
มากัน3คน
อ๋อมากัน3คนกับเพื่อน
สาวบวม เลยเมื่อเช้า มูลนิธิที่พระแสงเลยโทร มา ที่ไหนผมบอกผมกำลังเดินอยู่
โอ้
คือไม่
แล้วกินข้าวกินปลา
พอกินข้าวนี่ทางเขาก็เรียก คนชุมพรเขาก็บอก ได้ถึงพระเจ้าอยู่หัวปุ๊บเสร็จ
ครับ
อย่างเดียวเนาะไม่มีนะบัวกูก็ไม่ใส่
ครับ
เราไม่ยอม
ไปแล้วกันครับเดินทางต่อครับผมโชคดีนะครับ
ตรงนี้นะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดินตามไปค่ะสวัสดีค่ะร้องไห้แล้วอะ ลุงร้องไห้แล้ว
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดินศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี